สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างห้อยร้อยล้านบ้านสมภรณ์สร้างครูเนี่ยนะครับเนาะวันนี้ก็มานำเสนอเศียรครูนะครับเป็นเศียรครูงานเรซินนะครับงานเรซินงานบล็อกหล่อเรซินนะครับ เป็นงานปิดทองประดับกระจกนะครับสวยสดงดงามวันนี้ก็เป็นปู่ฤาษีบรมครู108ติดโหนดติดเขานะครับแล้วติดภาพพับจีบข้างบนนะครับ 0878389904นะครับ 0878389904นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับติดตามทั้งได้ในทั้งFacebook YouTube แล้วก็เพจนะครับเนาะ งานเรซินเนี่ยก็คือจะแถม เป็นขาตั้งธรรมดาให้นะครับเศียรนี้มูลค่า 2,500 บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ2,500 เนี่ยเป็นงานที่ราคาถูกที่สุดของบ้านผมเนี่ยมันก็ถ้าเป็นงานปั้นงานอะไรก็ราคาจะเพิ่มขึ้นอีกจนถึงหลักหมื่นเลยนะครับเนาะก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมผลงานช่างห้อยร้อยล้านมันสมภรณ์สร้างครูนะครับผมสวัสดีครับ